ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะมีการ take action ใดจากเขา เขาจะทำให้คุณนั้นหลงรัก เขาชอบคุณมากนะ เขาจะมอบความยุติธรรมให้กับคุณ แต่ในตอนนี้เขารู้สึกเสียใจ เศร้าใจ รู้สึกผิด กับสิ่งดีๆที่คุณเคยมอบให้ กับสิ่งที่คุณไม่เคยทำให้กับเขา เขามีความรู้สึกเหมือนอยากจะสื่อสารกับคุณ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากจะริเริ่มทำให้คุณนั้นรู้สึกดี แล้วก็พัฒนาสานต่อความสัมพันธ์ เขาอยากจะให้คุณและเขานั้นประสบความสำเร็จ อยากจะให้คุณนั้นกลับมาเป็นคนของเขา ทำให้เขานั้นรู้สึกดีสบายใจ เขาอยากที่จะเป็นเจ้าของของคุณ อยากจะแสดงถึงความรักความรู้สึกภายในใจให้กับคุณ อยากจะบอกคุณว่าเขารักคุณมากที่สุดเลยนะคะ แต่เขาไม่แน่ใจว่าในตอนนี้นั้นคุณยังต้องการเขาอยู่หรือไม่ และความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะยังเติมเต็มกันอยู่หรือเปล่า แต่เขาต้องการอยากจะให้คุณนั้นเติมเต็มให้กับเขา แล้วเขาก็พร้อมที่จะเติมเต็มให้กับคุณ เขาต้องการได้รับการเปลี่ยนแปลง เขาอยากจะจบความ toxic ต่างๆ หรือความทุกข์ต่างๆในตรงนี้เกิดขึ้น เขาต้องการที่อยากจะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดี เขาอยากจะมอบความรักความรู้สึกให้กับคุณ และเขาก็อยากที่จะทำให้ทุกอย่างเป็นสิ่งที่มั่นคง เขาอยากจะให้คุณมั่นใจว่าเขานั้นรักคุณเพียงแค่คนเดียว และเขาต้องการคุณคนเดียวนะคะ เพียงแค่ในตอนนี้เขาอาจจะยังทำอะไรไม่ได้ เพราะเขายังเหมือนกับยังลักษณะเหมือนกับยังไม่เต็มที่นะคะ แต่เขาอยากที่จะกลับมา เป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเขายังรู้สึกชิลๆอยู่ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วเขาปรารถนาที่อยากจะแสดงถึงความรักความรู้สึกให้กับคุณ เขาอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณนั้นได้รับ ได้รับรู้ แล้วก็มั่นใจว่าเขานั้นรักคุณจริงๆ เขาต้องการคุณ ให้คุณนั้นเข้าไปเติมเต็มให้กับเขา ไปมอบความรักให้กับเขา ดูแลเขา support เขา แล้วก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงไปจากที่ อ่า ดูแย่ ดูขัดแย้ง ดูไม่ดี ดูลังเล ดูไม่ชัดเจนในตรงนี้ ให้คุณนั้นแสดงถึงความชัดเจน ทำให้เขานั้นได้รับรู้ถึงการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลง หรือเขากำลังจะแสดงทำให้คุณนั้นได้รับรู้ถึงการที่ความสัมพันธ์นี้ได้เปลี่ยนไปแล้วนะ ได้พัฒนาแล้วนะ เขามา เขามา เขา เขามาเพื่อแสดงถึงความรักแล้วนะ เขาเอาความรักมาให้แล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะทำให้คุณนั้นมั่นใจในความรักในครั้งนี้ และเขาก็จะมองว่าคุณจงวางใจเถิดนะคะ จงสบายใจได้เลย การกลับมาของเขาในครั้งนี้นั้น เป็นไปในทิศทางที่ดี เขาพร้อมที่จะมานำพาคุณนั้นไปสู่ทิศทางที่ดี ไม่ ไม่ได้เป็นอย่างเดิมแล้วนะคะ ในตรงนี้เนาะ ถึงแม้ว่าเขานั้นอาจจะยึดติดอยู่กับความหลัง อันนั้นก็คือห้วงความคิดความรู้สึกของเขา แต่ว่าการกระทำของเขานั้นได้มีความ อ่า เหมือนกับเป็นการก่อเกิดใหม่ การปรับเปลี่ยนใหม่แล้วในตรงนี้นะคะ แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณนั้นจะเชื่อไหม เพราะว่าเขาพยายามอย่างสุดสา สุดความสามารถแล้วนะคะว่า เนี่ยคือการปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่ของเขาแล้ว เขามีการเหมือนกับเริ่มต้น เริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือเป็นการปรับพฤติกรรมใหม่แล้วในตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะให้คุณนั้นได้พิจารณา แล้วก็ยกโทษ แล้วก็ให้อภัยเขาในตรงนี้ เพื่อให้ก่อเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น เพื่อที่จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสามารถไปต่อ เป็นตัวเลือกช่องทางต่างๆ ที่ทำให้ก่อเกิดการวางแผนอนาคต แล้วก็ความมั่นคงในชีวิตในตรงนี้ แต่เขาก็ยังกังวลอยู่ดีนะคะว่า คุณนั้นจะยังคงมั่นใจในตัวเขาอยู่หรือไม่ ยังเชื่อมั่น ยังรัก ยังต้องการเป็นครอบครัวเป็นหนึ่งเดียวกับเขาอยู่หรือไม่ในตรงนี้ จะยังรู้สึกดีกับเขาอยู่หรือไม่ และยังพร้อมที่จะศึกษาดูใจไปกันต่อไหมในตรงนี้นะคะ แต่เขาก็รู้ดีนะ รู้ดีว่าการกระทำของเขาที่เขาเคยกระทำให้กับคุณในตรงนี้นั้น ทำให้คุณนั้นเบื่อ ทำให้คุณนั้นไม่อยากจะไปต่อ หรือทำให้คุณนั้นรู้สึกไม่ดีกับสถานการณ์เหตุการณ์ที่เขาเคยกระทำ อย่างเช่นคำพูด วาจา การสื่อสาร หรือการนินทาอะไรให้กับคุณในตรงนี้นะ เขาบอกว่าเขาอยากจะขอโทษ เขารู้สึกผิดแล้วนะคะ เขาบอกว่าเขาจะพยายามทำให้กับคุณนั้น เอ่อ เหมือนกับเป็น เหมือนกับว่าเขาจะพยายามแก้ไขพฤติกรรมต่างๆ เพื่อให้ก่อเกิดสิ่ง สิ่งใหม่ สิ่งดี แล้วก็สิ่งที่เขาเคยทำมาโดยตลอดในตรงนี้ เขาจะไม่ทำแล้วนะคะ เขาต้องการที่จะมุ่ง มุ่งมั่น แล้วก็สานความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จ พูดง่ายๆว่าเขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง เขากำลังจะมาบอกอะไรกับคุณ อย่างเช่น เขาไม่เคยบอกรัก เขาก็จะบอกรัก การที่เขาไม่เคยขอแต่งงาน เขาก็จะมาขอแต่งงาน เขาไม่เคยมีสิ่งของอะไรมาให้เลย เขาก็จะมีสิ่งใดที่เขาไม่เคยกระทำในตรงนี้ เขาก็จะกระทำ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้สิ่งที่เขาจะทำต่อไปนี้ในความสัมพันธ์นี้ก็คือการแสดงซึ่งสู่ความรักความสัมพันธ์และก็ความชัดเจน แล้วก็ความมั่นคงในสถานะความสัมพันธ์ที่คุณนั้นเคยร้องขอหรือเคยปรารถนามาโดยตลอดในตรงนี้นั่นเอง สิ่งใดที่คุณนั้นปรารถนารอคอยแล้วคุณไม่เคยได้แล้วคุณเจ็บปวดใจแล้วคุณเป็นทุกข์มาโดยตลอด คุณจะได้รับความสุขแล้วนะคะ หลังจากนี้นะ โอเคนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ ก็ขอให้ทุกคน ทุกๆท่านที่เข้ามารับ รับชมคลิปนี้ รับพลังงานดีๆในตรงนี้เอาไว้นะคะ สิ่งใดที่เป็นสิ่งดีรับไปนะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็ขอให้คุณนั้น อ่า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กับเราด้วยนะคะ ช่องเราจะได้เติบโตไปอีกขั้น อีกสเต็ปหนึ่ง อีกเลเวลหนึ่งในตรงนี้เนาะ เราจะได้แบบ อ่า มี มี มีแบบ อ่า เหมือนกับเราดีใจ คุณดีใจที่ว่า เอ้ย อย่างน้อยๆเราติดตามมา เราสามารถทำให้ช่องช่องนี้โตขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ย และส่วนเราเองเราก็มีความแบบ เอ่อ มีความยินดีกับการที่จะ สร้างสรรค์ผลงานออกมาดีๆทำให้ทุกคนนั้นสามารถกดติดตามเราได้ในขณะนี้นะอืมเราก็จะแบบ อืม ก็จะมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นเนาะในการที่จะทำต่อไปนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามนะช่องของเรากำลังโตแล้วนะคะขอบคุณค่ะ